ยังคงเดินหน้าผจญภัย adventure ในประเทศไทยอย่างต่อเนื่องนะครับสำหรับนักแสดงฮอลลีวูดระดับรางวัลออสการ์อย่างรัสเซล โครว์นะครับที่เดินทางมาท่องเที่ยวในประเทศไทยมีการถ่ายรูปตั้งแต่สายไฟที่พะรุงพะรังกลางเมืองนะครับเป็น Amazing สำหรับนักท่องเที่ยวต่างชาติอย่างคุณรัสเซล โครว์มากนะครับแล้วก็เรียกได้ว่าไม่ต้องจ้างให้ พี อาร์ เลยครับ ระดับนักแสดงฮอลลีวูดที่มีคนติดตามทั้งโลกเนี่ยนะครับมาเที่ยวประเทศไทยเราถ่ายภาพอะไรต่างๆนานาลงตั้งแต่สายไฟที่พะรุงพะรังล่าสุดเห็นว่าไปเสาไฟกินรีตู้เติมน้ำมันนะครับและล่าสุดภาพภาพที่คุณรัสเซล โครว์ไปถ่ายนะครับเป็นภาพถ่ายธรรมดาที่ไม่น่าจะเป็นประเด็นไม่น่าจะเกิดเรื่องไม่น่าจะกลายเป็นเรื่องโอละพ่อได้ก็กลายเป็นเรื่องครับเนี่ยนะครับสำหรับคุณรัสเซล โครว์นักแสดงฮอลลีวูดชื่อดังเจ้าของรางวัลออสการ์ก่อนหน้านี้เนี่ยรู้สึก Amazing กับสายไฟพะรุงพะรังที่ไทยแลนด์ไปแล้วล่าสุดเจ้าตัวเดินทางผจญภัยในประเทศไทยต่อเนื่องครับและดูเหมือนว่าจะมีเรื่องให้ดาราดังเนี่ยว้าวอีกไม่น้อยเลยครับล่าสุดครับนอกจากสายไฟแล้วรัสเซล โครว์เจอเสาไฟกินรีครับคลองที่สีเขียวปีครับแล้วก็ตู้เติมน้ำมันหยอดเหรียญซึ่งเจ้าตัวเนี่ยแอบก่อกวนด้วยการเอาบุหรี่นะครับมาคาบไว้ในปากแต่มีภาพหนึ่งที่เหมือนจะไม่มีอะไรครับแต่มีอะไรจนได้ครับซึ่งก็เป็นภาพที่รัสเซล โครว์เนี่ยเซลฟี่กับเออชาวบ้านตามปกตินะครับปรากฏว่าข้างหลังไกลๆครับมีวัตถุบางอย่างซึ่งบ้านเราเนี่ยเรียกกันว่าศาลพระภูมินะครับ คนไทยบางคนนะครับเข้าไปครับเข้าไปแกงครับบอกว่าดูสิคนไทยรักแมวขนาดไหนถึงขนาดสร้างบ้านไว้ให้แมวอยู่ พร้อมกับใช้สีแดงใช้ปากกาเนี่ยนะครับวงครับวงสีแดงศาลพระภูมิเนี่ยบอกว่าอันเนี้ยคนไทยสร้างไว้ให้แมวอยู่เนี่ยนะครับซึ่งหลังจากงานหลังจากมีการเผยแพร่ไปงานนี้ก็ดูเหมือนว่าฝรั่งก็จะเชื่อจริงครับว่า อันเนี้ยเป็นบ้านแมวเป็นที่อยู่ของแมวครับซึ่งมันคือศาลพระภูมินะครับโดยส่วนใหญ่ก็เข้ามาตั้งคำถามกันอย่างจริงจังเลยครับว่าบ้านแมวจริงๆเหรอนะครับแล้วก็มีคนไทยอีกจำนวนไม่น้อยเนี่ยเข้ามาให้ความรู้กับชาวต่างชาตินะครับที่เขาไม่ไม่รู้เนี่ยว่าบ้านเราเรียกว่าศาลพระภูมิเนี่ยนะครับ ก็บอกมาอธิบายให้ฟังว่าเป็นศาลพระภูมิเป็นบ้านหลังเล็กที่คนไทยเนี่ยสร้างให้เทวดาอาศัยช่วยปกปักรักษาคุ้มครองคนในบ้านและนำพาสิ่งดีๆปัดเป่าพิษภัยออกไปจากตัวบ้านเนี่ยนะครับ แต่ถึงกระนั้นครับบางคนเนี่ยเข้ามาแก้ต่างให้ข้อมูลที่ถูกต้อง ชาวเน็ตบางคนก็ยังแกงไม่หยุดครับอำไม่หยุดโพสต์ภาพแมวที่อยู่ในศาลพระภูมิครับอยู่ในศาลพระภูมิบางคนก็เข้าไปเสริมว่าจริงๆศาลพระภูมิก็ให้เทวดาอยู่นั่นแหละแต่บางทีแมวก็ไปอยู่แทนเทวดานะครับเพราะว่าเจ้านายอย่างเหมียวเนี่ยอยู่ที่ไหนก็ได้นะครับถ้าต้องตามใจอยู่แล้วนี่นะครับเป็นเรื่องราวที่ ไม่ควรเกิดขึ้นแต่จริงๆต้องบอกว่าไม่ต้องจ้างเลยนะครับคุณรัสเซล โครว์นักแสดงระดับฮอลลีวูดไม่ต้องไปจ้างไม่ต้อง พี อาร์ ให้เหนื่อยไม่ต้องไปเสียค่าอะไรค่าตัวให้เหนื่อยเลยเขา พี อาร์ ประเทศไทยให้เราแน่นอนยืนยันการันตีจากคุณรัสเซล โครว์ครับว่าไม่เหมือนใครนะครับที่นี่ประเทศไทยไม่เหมือนใครแน่นอนครับข่าวไวไทยนิวส์ครับคุณจะไม่พลาดทุกกระแสร้อนของสังคมครับ